พามาชมลูกพรุนค่ะ ลูกพรุนในสวนบ้านสวนสวิตเซอร์แลนด์ ดกดกดกค่ะ ดกเกินปีนี้ ดูค่ะ กิ่งแทบจะหัก ทุกปีก็เก็บแช่ช่องแข็งกินทั้งปีเลยค่ะทำพายลูกพรุนทำเค้กลูกพรุน เยอะมากเลย ข้างบนยิ่งดกค่ะ ดูข้างบน อุ๊ยดกมากเลยอู้หูผลไม้ปีนี้ดีมากเลยค่ะ อากาศดีแดดดีก็เลยผลไม้ดี ดูค่ะดูเป็นพวงเลย เป็นพวงห้อยระย้า ทำพายลูกพรุนอร่อยมากค่ะ ทำง่ายด้วย นี่ค่ะ ลูกใหญ่ใหญ่ นู่นค่ะ ข้างล่างบ้านสวนค่ะบ้านสวนมีหลายอย่างเลย แล้วก็ลูกพรุนเชอร์รี่บิลาเบล อันนี้อยู่ใกล้บ้านหน่อย ดกมาก ดูค่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย นี่ค่ะดูใกล้ๆใกล้ๆ มีประโยชน์ด้วยค่ะลูกพรุน เยอะเยอะค่ะ บ้านสวนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ดูค่ะดูข้างบนข้างบน ดกถึงนู่นเลย โอ้ย กินไม่ไหวบางทีก็เก็บแช่ช่องแข็ง นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาเมล็ดออกเอาเมล็ดออกแล้วก็ แช่ช่องแข็งไว้